กระตุ้นคลอดคืออะไรทำแบบไหนกระตุ้นแล้วจะปวดท้องคลอดเลยไหมขอให้กระตุ้นก่อนเจ็ดวันได้ไหมตอนนี้ครบกำหนดคลอดแล้วนะคะจริงๆกรณีนี้หมอว่าคุณรุ่งอาจจะจำเป็นต้องคุยกับคุณหมอนะคะที่ดูแลนะคะที่ดูแลเราอยู่ว่าการที่เราต้องการแบบนี้คุณหมอเห็นด้วยหรือไม่นะคะเพราะว่าในแง่ของการดูแลคนไข้ในช่วงระยะเอ่อเรียกว่าใกล้ๆคลอดโดยเฉพาะใกล้ๆคลอดนะการดูแลของหมอแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็แนวทางการดูแลของแต่ละโรงพยาบาลก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ค่ะ หมอเชื่อว่านะคะคนที่จะให้คำตอบได้ชัดเจนที่สุดคือคุณหมอที่ดูแลคุณรุ่งเนี่ยแหละนะคะแต่สำหรับตัวหมอเองนะคะตัวหมอเองนะต้องบอกก่อนว่าตัวหมอเองไม่ชอบกระตุ้นคลอดนะคะถ้าไม่คิดว่าจะคลอดเองได้นะคะในกรณีที่เราประเมินแล้วจากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเด็กการเปิดของปากมดลูกตำแหน่งของหัวเด็กอะไรแบบนี้คือเราประเมินคร่าวๆแล้วอะคิดว่า ไม่น่าจะคลอดเองได้ค่ะส่วนตัวหมอจะไม่ค่อยกระตุ้นนะคะเพราะว่าหนึ่งกระตุ้นไปก็เหมือนเจ็บตัวฟรีนะคะเจ็บตัวฟรีคือได้เจ็บตัวได้เจ็บท้องแต่สุดท้ายก็ผ่าอยู่ดีนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วหมอเชื่อว่าคุณหมอสูติทุกท่านนะที่มีการทำคลอดมาหลายๆปีนะคะเราจะสามารถประเมินคนไข้ได้ตั้งแต่ตอนที่คนไข้ยังไม่เจ็บท้องด้วยซ้ำหรือถ้าเริ่มเจ็บเนี่ยเราก็ประเมินได้คร่าวๆแล้วล่ะว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะคลอดเองได้ไหมถ้าหากเป็นกรณีที่เรามั่นใจว่าคลอดเองไม่ได้ค่ะการกระตุ้นคลอดบางครั้งก็คือไม่มีความจำเป็นเพราะว่าการกระตุ้นคลอดในกรณีที่ สุดท้ายเราไม่คลอดเนี่ยการกระตุ้นคลอดอาจจะเป็นการกระตุ้นให้เด็กเกิดความเครียดนะคะแล้วก็เกิดภาวะพร่องออกซิเจนในระหว่างการเจ็บครรภ์คลอดได้ซึ่งตรงนั้นน่ะเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์มากกว่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดุลพินิจ ของหมอแต่ละคนเนี่ยหมอก็ขอให้เครดิตแล้วกันให้เครดิตกับคุณหมอทุกคนนะคะที่ดูแลคนไข้ว่าคุณหมอย่อมมีการตัดสินใจและเลือกวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละคนอยู่แล้วนะคะสำหรับคุณแม่แต่ละท่านนะคะแน่นอนว่าคุณหมอจะเลือกวิธีที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดให้กับคุณแม่แต่ละท่านอยู่แล้วนะคะซึ่งการดูแลคนไข้หรือคุณแม่แต่ละคนเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องประเมินจากหลายๆอย่างนะคะแล้วจำเป็นจะต้องมีการตรวจนะคะจะไม่สามารถฟันธงได้จากแค่ข้อมูลหรือว่าการบอกนะคะว่าอายุครรภ์เท่านี้ทำแบบนี้คือไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในคนท้องไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจำเป็นจะต้องมีการตรวจและประเมินก่อนถึงจะสามารถที่จะพิจารณาวิธีการคลอดและการกระตุ้นคลอดที่เหมาะสมสำหรับแต่ละท่านได้นั่นเองนะคะ